และกลับมาพบกับอีกครั้งนะครับกับป้ายยาหลังร้านนั่นเอง วันนี้ก็มากับจอย Rocketeer นั่นเองนะครับผมอีกหนึ่งจอยที่ผมบอกเลยนะครับว่ามีหลายคนบอกว่าให้รีวิวหน่อยว่ามันใช้งานยังไงมีสีอะไรบ้าง แล้วก็พาดูใกล้ๆรอบจะเป็นยังไงสวยสักแค่ไหนนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูวิธีการใช้งานทั้งหมดเลย แล้วก็สีทั้งหมดที่มีนั่นเองนะครับผมตัวนี้มันจะน่าซื้อมาใช้สักแค่ไหนจะเหมาะกับใครบ้างสาวก iOS Android PC และ nintendoswitch ห้ามพลาดเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเควินคุณกำลังรับชม VodUnPack ครับ และที่อยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นจอย Rocketeer นั่นเองนะครับอีกหนึ่งจอยที่ผมบอกเลยว่าน่าสนใจเอามากๆเลยเพราะว่าเป็นอีกจอยนะครับที่สามารถเชื่อมต่อได้หลากหลายเอามากๆไม่ว่าจะเป็น iOS นะครับผม Android Windows และ nintendoswitch นะครับผม nintendoswitch สามารถเชื่อมต่อได้ทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็น nintendoswitch Lite กล่องแดงกล่องขาวหรือ โอ แอล อี ดี ก็ต่อได้หมดนะครับผมเดี๋ยววิธีการเชื่อมต่อและการใช้งานยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะครับตอนนี้เรามาดูกันที่ตัวจอยกันก่อนดีกว่านะครับว่ามีสีอะไรมาให้บ้างแล้วมันสวยสดงดงามกันสักแค่ไหนนั่นเองและนี่คือสี Rocketeer Black นั่นเองนะครับผมหรือสีดำของเรานั่นเองผมว่าเอ็นนี่เป็นอีกสีหนึ่งเลยนะครับที่ว่าผมว่าสวยเอามากๆเลย ดูแสงสะท้อนดิ เท่เอามากๆเลยนะครับผมตรงกลางนะครับก็จะมีเป็นรูปเหมือนจรวดหรือใครจะมองเป็นเครื่องบินก็ได้เช่นกันถือว่าเท่เอามากๆเลยครับเรามาดูรอบๆจอยกันดีกว่านะครับด้านหน้านะครับจะเป็นสีออกบรอนซ์นะครับบรอนซ์เงินตัดกับดำด้านนะครับแล้วก็มีอนาล็อกนะครับสองข้างสามารถกดลงไปได้นะครับจะเป็น แอล สาม อาร์ สาม นะครับแล้วก็มี D-pad ครับนี่นุ่มๆเลยตรงนี้นะครับจะเป็นไฟบอกสถานะต่างๆครับผมด้านบนนะครับมีช่องไฟ แอล อี ดี อ่าเป็นยังไงเดี๋ยวเปิดให้ดูครับ ว้าเท่ปะล่ะไฟเปลี่ยนได้ด้วยนะครับเราสามารถควบคุมไฟตรงนี้ได้ มีลบบวกนั่นเองตรงนี้นะครับเป็นปุ่ม Home นะครับสามารถ Wake Up เครื่องปลุกเครื่องได้ปุ่มเทอร์โบนะครับเพิ่มการยิงที่ต่อเนื่องปุ่ม Capture Card นะครับสามารถ Capture รูปต่างๆได้นะครับผมหรือ Capture อัดวิดีโอใน nintendoswitch นั่นเองแล้วก็เป็น Setting นะครับสำหรับเซตต่างๆนะครับจะใช้งานยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ก็มี A B X Y ไปดูที่ด้านบนกันดีกว่านะครับผมในส่วนของที่ด้านบนนะครับก็ตัดสีมาได้สวยงามเหมือนกันเลยตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับไว้สำหรับเปิดปิดจอยนั่นเองรู ยู เอส บี Type C แล้วนะตรงนี้เป็น R L Z L Z R นั่นเองนะปุ่มก็นุ่มๆดีนะมาที่ด้านหลังนะครับอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งเลยผมว่าหลายๆคนอาจจะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้อันนี้ก็ต้องลองฝึกใช้กันดูนะนั่นก็คือปุ่ม เอ อาร์ นั่นเองส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่ม เอ แอล นะครับผมสองปุ่มนี้ใช้ในการเป็นคีย์ลัดนะครับเวลาเรากดเล่นมันก็จะถนัดมือเนาะตรงนี้นะครับตรงกลางก็จะเป็นปุ่มปรับนะครับอันนี้เดี๋ยวผมสอนใช้งานอีกทีก็จะเป็นปุ่ม macro กับ shoot นั่นเองแล้วตรงนี้รูเล็กๆนะครับใครจอยแบบว่าเอออยากจะ reset นะครับให้หาพวกเข็มจิ้มซิมนะครับมาจิ้มลงตรงนี้ตัวจอยก็จะทำการ reset ตัวเองนั่นเองอ่าอันนี้เจ๋งไม่ต้องไปอัพเฟิร์มแวร์อะไรให้ปวดหัว reset มันเป็นเลยอ่าอันนี้ก็เป็นสีดำนะครับต่อไป จะเป็นสีอะไรไปดูกันนั่นเองนะครับ และนี่คือ Rocket Pink นั่นเองนะครับ สีก็จะหวานแหววแบบนี้เลย อนาล็อกก็จะเป็นสีขาวตัดกับชมพูนะครับผม แต่ว่าจะไม่ถึงกับเลื่อมๆแบบของตัวสีดำนะครับผม นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้ หวานมากอย่างกับชานม สวยสวยสวยน่ารัก สาวๆ น่าจะกรี๊ดกราดชอบกันเลยล่ะครับตัวนี้ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัว Rocket White นะครับผมจะเป็นออกตัดสีเทานะ ใครชอบแบบว่ามาเท่นุ่มๆนะครับหนุ่มหล่อบอกเลยว่าอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เท่มากๆ ปุ่มเป็นสีเทาด้วยอนาล็อกตัดดำครับผมแม่เท่สุดๆ ข้างบนนะครับ ปุ่มเทาอ่าแม่หรูหราหมาเห่ามากตัวนี้สวยสวยสวยต่อไปเป็นสี Rocketeer Blue นั่นเองนะครับผม อีกสีหนึ่งเลยนะครับที่เป็นขวัญใจใครหลายๆคนนั่นก็คือสีฟ้านั่นเอง ผมบอกเลยว่าอันนี้ก็เป็นฟ้าที่แบบละมุนมาก และตรงปุ่มนะครับ สังเกตดีๆก็จะเป็นหลากสีเลย ก็เป็นตัดขาว เอ บี เอ็กซ์ วาย นั่นเองแม่ด้านหลังมันไม่ได้ขาวนะ มันออกเป็นฟ้าอ่อนๆอ่าดูสวยข้างบนครับนี่ ให้ดูกันครบทุกสีเลยใครชอบสีไหนก็ลองไปเลือกดูกันได้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้เลยด้านใต้คลิปนั่นเอง ภายในกล่องนะครับก็จะมีมาให้เป็นอย่างแรกเลย และนี่ก็คือคู่มือนั่นเองนะครับผมในส่วนของคู่มือนะครับก็จะเป็นภาษาอังกฤษมีบอกทุกอย่างละเอียดยิบเลยเป็นรูปภาพด้วยนะใครที่ดูคลิปแล้วนะครับแล้วงงก็ลองดูคู่มือประกอบกันไปด้วยก็ได้นะครับผมคู่มือจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะอ่าใครถนัดภาษาจีนก็จัดไปครับมีภาษาสวีดงสวีเดน Japan ครับเอาให้หมดเลยครบทุกภาษาสำหรับคู่มือนะครับถือว่าบอกมาละเอียดเอามากๆเลยสำหรับจอยตัวนี้สายชาร์จนะครับก็จะเป็น Type C นะครับผมกับ Type A นั่นเองนี่ก็ยาวพอสมควรครับจะใช้อันนี้ในการเชื่อมต่อกับ PC ก็ได้นะใครที่กังวลเรื่องแบตหมดนะครับผมตัวนี้ก็มาช่วยลดนะครับสามารถเล่นได้ตลอดเวลาเลยแบตไม่หมดก็เสียบสายไปเลยสิอีกอย่างนะครับอันนี้ไม่มีมาให้ในกล่องนะครับก็คือตัว Wireless สองจุดสี่ จี นะครับผมตัวนี้ต้องซื้อแยกนะครับจะเป็นตัวทำให้เราสามารถเชื่อมต่อกับตัว PC แบบไร้สายได้นั่นเองแล้วก็รวดเร็วอีกด้วยอ่าตัวนี้จะดีมากเลยนะครับตัวจอยนะครับน้ำหนักก็ถือว่าไม่หนักเลยนะครับน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมเท่านั้นนะครับผมถือว่าเบาเอามากๆเลยใครที่ชอบจอยน้ำหนักเบาผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์เลยแหละตัวจอยตัวนี้นะครับมีแบตเตอรี่ที่ยาวนานถึง สิบห้า ชั่วโมงเลยในการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับสำหรับเวลาชาร์จนะครับเวลาเสียบเข้าไปปุ๊บไฟตรงนี้ก็จะกระพริบเป็นจังหวะนะครับพอไฟค้างติดหมดเลยก็จะแสดงว่าตัวจอยนะครับชาร์จเต็มแล้วนั่นเองก็ลองไปชาร์จดูกันได้นะครับผมตัวจอยนะครับมีทั้งระบบสั่นและก็ไจโรนั่นเองส่วนวิธีการปรับต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปลองใช้กันอีกทีนึงนะครับแล้วก็จะมีสอนด้วยนะครับว่าใช้งานยังไงนั่นเองและเราก็มากันที่ nintendoswitch กันนะครับผมวิธีการเชื่อมต่อก็ไม่ได้ยากเลยใช้ได้กับทุกรุ่นเลยนะครับเริ่มจากนะครับมาที่ตัวเครื่อง nintendoswitch ของเราก่อนนะครับไปที่ controller ครับผม มาที่ Change Grip Order ครับ และเราก็กดเปิดได้เลย พอกดเปิดนะครับ ตัวจอยจะทำการ pairing ทันที ถือว่าเร็วออกมากๆเลยนะ บางคนนะครับ กดเปิดแล้วไม่ค่อยติดก็กด แอล อาร์ เสริมเข้าไปนิดนึงนะครับ เขาจะได้เจอกัน อ่า แล้วก็กด A ครับ เรียบร้อย การเชื่อมต่อถือว่าไม่ยากเลยนะครับผม ในส่วนของฟังก์ชันนะครับ อย่างการปรับสั่นนะครับ ก็ถือว่าปรับได้ง่ายเลย เพียงแค่กดฟันเฟืองนะครับ บวก D-pad นั่นเอง กดปุ๊บ ดันขึ้น จอยก็จะสั่นแรงขึ้น ถ้าดันลงครับ จอยก็จะสั่นเบาลง เราก็ลองปรับดูว่าเราชอบสั่นประมาณไหนนะครับ อยู่ประมาณ สี่ ระดับนั่นเอง ก็ปรับตามชอบได้เลย ต่อไปนะครับก็จะเป็นไฟ อาร์ จี บี ตรงนี้ เราสามารถเปิดปิดก็ได้ หรือว่าจะปรับให้เปลี่ยนสีเป็นสีอื่นก็ได้ เรามาเริ่มจากการเปิดปิดกันก่อนดีกว่านะครับ การเปิดปิดนะครับ ก็กดที่เฟืองเลย แล้วกดลงไป ก็จะดับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเปิดนั่นเองนะครับ สำหรับการเปลี่ยนสีนะครับ ไม่ยากเลย ให้มาที่ฟันเฟืองนะครับ บวกหรือลบเลือกเอาเลย จะหันไปทางไหนก่อนเราก็กดฟันเฟืองนะครับ บวก อ่า เปลี่ยนสี ทุกครั้งที่เปลี่ยนสีก็จะสั่นนะครับผม อ่า จะถอยกลับก็กดถอยกลับได้เลย โอเค ผมก็มาอยู่ที่สีน้ำเงินก่อนละกันนะครับผม สำหรับใครนะครับ เบื่ออยากให้มันเปลี่ยนสีเองตลอดเวลานะครับ ก็กดปุ่มฟันเฟืองค้าง สาม วินาทีนะครับ จอยจะสั่นครับ จากนั้นก็จะขยับเหมือนกำลังหายใจอยู่ แล้วก็จะค่อยๆเบาลง แล้วก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนั่นเองอันนี้ถือว่าตามความชอบเลย เดี๋ยวผมเปลี่ยนคืนก่อน ปุ๊บ อ่า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม สำหรับตัวจอยนะครับ ตัวจอยจะมีฟังก์ชันในการ Wake Up นะครับผม เราสามารถ Wake Up ตัว Nintendo ได้ ถ้าเราเชื่อมต่อไว้แล้วในครั้งแรกนะครับ พอครั้งถัดไปเราจะปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องได้เลย เมื่อเราปิดเครื่องนะครับ ตัวจอยก็จะดับเช่นกัน ถ้าเราอยากจะเปิดเครื่องนะครับ เพียงแค่กดปุ่ม Home ครับ อ่า ตัวจอยก็จะเปิดเครื่องให้เราเลย อ่า ไม่ยากเลย และการปิดจอยนะครับ ผมแนะนำให้ปิดกับตัว Nintendo นะครับ จะได้ยังเชื่อมต่อกันไว้อยู่นะ ถ้าใครอยากปิดอ่ะ ฉันไม่ได้อยากปิดกับ Nintendo อยากปิดจอยเลยไม่อยากใช้ละ วิธีก็ไม่ยากครับผม วางทิ้งไว้ สิบห้า นาทีไม่ใช้งานเลย ตัวจอยก็จะปิดตัวลงเอง หรือเรามากดตรงนี้ค้างนะครับผม แป๊บหนึ่งปุ๊บ ก็จะดับเลย ตัวจอยก็ขาดการติดต่อนะครับ เราก็สามารถเอาไปเชื่อมอย่างอื่นได้เลย การสั่นอะไรผมว่ามันรู้สึกดีมากๆเลยนะ เราไปลองกับเกมยอดฮิตช่วงนี้ น่าจะผ่านมาสักพักแล้วล่ะ ก็คือ Kirby นั่นเองครับ ในส่วนของ Kirby นะครับ นี่คล่องเลย คล่องคล่องนี่ดูด ไม่ดูด นี่เก็บน้องเป็นมาด้วย พ่นไป ไปครับผมบอกเลยว่าสั่นสะใจมากเกมนี้ นี่ส่งส่งน้องเป็ดก่อนส่งน้องเป็ดก่อนโอเคครับเรามาลองอีกเกมครับจะได้ลองไจโรกันกับอีกเกมหนึ่งคือ Monster Hunter Rise นั่นเองนะครับเรามาลองดูไจโรกันก่อนดีกว่านะครับใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วมันยังไม่ขยับเลยอย่าลืมมาปรับเปิดก่อนนะครับผม อ่าต้องดูด้วยนะว่าเกมนั้นรองรับไหมอ่านี่ผมเปิดแล้วนี่ บอกเลยครับว่าทันและเร็วมาก หันไปเลยครับหันไปเลยครับหันไปเลยครับ ใครชอบไจโรเร็วๆนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้ใช้ได้เลย สายปืนอย่างเงี้ยยิ่งต้องใช้เลยนะบอกให้ เรามากันที่วิธีใช้ปุ่มเทอร์โบหรือปุ่ม T กันนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวเกมอ่ะยิงได้ต่อเนื่องนั่นเอง เพราะว่ามอนฮันนะครับจะมีปัญหาว่าเราต้องมาคอยรัวปืนอย่างนี้นั่นเอง ก็จะเซ็งๆกันหน่อยนะ ใช้งานไม่ยากเลยครับ เพียงแค่กดปุ่ม T นะครับ กับปุ่มอะไรก็ได้ที่เราจะเรากะว่าเราจะเบิ้ลไปเรื่อยๆ คือปุ่ม T บวก แซด อาร์ นะครับ จะเป็นปุ่มยิง อ่า หลังจากนี้ผมก็กดค้างได้เลยครับ น้องก็จะยิงตลอดละผมไม่ต้องรัวแล้วอ่าอันนี้ก็ใช้กับได้ทุกปุ่มเลยนะครับ A B X Y หรือไม่ก็จะเป็น A R A L นะครับผมถ้าเกมนั้นมันได้ใช้งานนะครับ ต่อไปนะครับเรามาที่ macro นะครับ macro นะครับเราต้องมาผลักปุ่มด้านหลังนะครับ ไปด้านซ้ายก่อนนั่นเองให้เป็น macro นะ และตัว macro นะครับจะใช้งานได้ สามสิบ วินาที ยี่สิบห้า action นั่นเองนะครับผมถ้าครบ ยี่สิบห้า ท่าแล้วน้องก็จะไม่ทำอะไรแล้ว เวลาใช้นะครับก็จะเป็นปุ่ม เอ อาร์ กับ เอ แอล นั่นเอง วิธีใช้งานก็ไม่ยากเลยครับ กดเฟืองนะครับผมค้างไว้ แล้วก็กด เอ อาร์ หรือ เอ แอล ก็ได้ตามที่เราต้องการนะครับผมกดค้างปุ๊บ พอเราไฟกระพริบนะครับ เราก็ setting ได้เลย ว่าจะให้ปุ่มไหนทำงานมั่ง อย่างผมก็จะให้เป็นยิง ยิงหนึ่งยิงสองยิงสามเก็บปืน ย่อลง อ่า ยืนขึ้น แล้วก็กดปุ่มเดิมนะครับ เพื่อยืนยัน อ่า ทีนี้นะครับ มันก็จะ save แล้วเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ปุ่มกดด้านหลังนะครับ ตรง เอ แอล ตัวจอยก็จะทำงานเองเลย นี่ ย่อ ยื่น เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับ macro นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น shooting นะครับผมหรือปุ่ม shoot อ่าผมเปลี่ยนมาที่ shoot แล้วเรียบร้อย จากนั้นนะครับให้กด เอ อาร์ หรือ เอ แอล ค้างไว้เลยครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเราสามารถกด เอ อาร์ ค้างนะครับ แล้วก็กดยิงค้างไว้เลย จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเทอร์โบนั่นเอง เราสามารถยิงค้างไปเรื่อยๆได้เลย นี่ เราไม่ต้องรัวปุ่มครับ หรือใครชอบแบบเทอร์โบนะครับ อยากกดปุ่มเดียวก็ไปใช้โหมดเทอร์โบก็ได้ อันนี้เป็นในส่วนของปุ่ม shoot นั่นเองนะครับผมก็ลองไปเลือกใช้กันดูตามความถนัดนั่นเอง ฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่เอาไปเล่นบน PC หรือว่าไปเล่นในมือถือนะ และจะมีปัญหาว่าปุ่ม A B X Y เนี่ยมันสลับด้านกัน เพราะว่าบางที่เขาให้ใช้เป็นปุ่ม Xbox เนาะ เราก็สามารถสลับได้ง่าย ๆเลยนะครับ โดยการกดปุ่มนะครับผมฟันเฟืองตรงนี้แล้วก็กดอนาล็อกลงไปนะครับ พอกดปุ๊บตรงนี้จากที่ตอนแรกจะเป็นนั่งลงนะครับ กดอะไรไม่ได้แล้วอ่าเพราะมันสลับที่กันแล้วครับผม ถ้าคราวนี้กด A มันก็จะนั่งลงไปแล้ว เพราะตอนนี้ปุ่มมันสลับด้านกันแล้ว ทุกครั้งที่กดฟังก์ชันอะไรจอยจะสั่นนะครับผม อยากจะเปลี่ยนคืนนะครับ กดเหมือนเดิมครับ ฟันเฟืองกดปุ๊บคราวนี้น้องกลับมาย่อได้เหมือนเดิมแล้ว แล้วปุ่ม A ก็จะทำอะไรไม่ได้ เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับฟังก์ชันนี้ในการสลับปุ่ม A B X Y นั่นเอง เรามาในส่วนของฝั่ง Android กันก่อนดีกว่านะครับผม ในฝั่งของ Android นะครับ การเชื่อมต่อก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ วิธีเชื่อมต่อนะครับ ไปที่บลูทูธของเราก่อนนะครับ พอเปิดขึ้นมาปุ๊บ เปิดบลูทูธไว้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ มาที่ตัวจอยของเรากดปุ่ม B บวก Home นะครับ ค้างไว้ ไฟจะกระพริบแบบนี้นะครับ เมื่อไฟกระพริบแบบนี้เรามาลองค้นหาสัญญาณครับ ก็จะขึ้นโชว์ gamepad เลย กดจับคู่ อ่า จับคู่ไป ก็เป็นการเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวจอยตัวนี้นะครับ จะไม่มีในส่วนของ driver อะไรมาให้เลยนะครับ แท็บเล็ตทำให้สามารถเล่นได้แค่บางเกมนะครับ ผมทดสอบไปแล้ว Genshin Call of Duty สองเกมนี้ไม่สามารถเล่นได้เลยนะครับผม น่าจะต้องรออัปเกรดรองรับจอยจากทาง Genshin หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับผม ส่วน Call of Duty ไม่ขยับเลย อันนี้ผมก็แปลกใจเหมือนกันทำไมเล่นไม่ได้ แต่พอมาเล่นกับ Minecraft กับ Roblox เล่นได้เฉยเลย เออ อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่า สอง เกมนี้เขาเน้นลงมากับตัวจอยอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมก็ลองไปดูนะครับว่าเกมไหนรองรับจอยบ้าง เราก็จะเล่นได้นั่นเองนะครับ ในส่วนของฝั่ง Android นั่นเองแอบเสียดายเหมือนกันที่เอาไปใช้เล่น Genshin ไม่ได้เนาะในส่วนของ Minecraft นะครับ เรามาลองเล่นกันดีกว่า แล้วก็เข้าไปที่ Hive นะครับผม ซึ่งเป็นอีกโหมดหนึ่งที่ผมก็ไม่เคยเล่นนะ <laughs> นี่ครับผม นี่เราบังคับได้เลยนะครับผมจะตี จะเปลี่ยนตรงแถบด้านล่างเราก็ทำได้นะครับผมจะคราฟของนะครับก็กดได้เลย ไปลองเล่นกันดูได้นะครับ ถ้า Minecraft ได้ Roblox ก็ได้เหมือนนี้ก็ไปลองเลือกดูเกมกันดูก่อนได้นะครับผมดังนั้นเดี๋ยวเราไปลอง iOS กันดีกว่า เรามากันที่ในส่วนของ iOS นะครับผม อันนี้ผมก็เล่นบน iPhone สิบสาม นะครับผม เป็นเวอร์ชันสิบห้า something ครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้ วิธีเชื่อมต่อกับ Apple ก็ไม่ยากนะครับ ก็ไปที่ Setting ได้เลย และเราก็ไปที่ Bluetooth ครับ จากนั้นนะครับให้กดปุ่ม A บวกปุ่ม Home นะครับ กดไปนะ ปึ๊บ ตัวจอยจะขึ้นเป็นไฟสีม่วงนะครับ แล้วก็กระพริบแบบนี้นั่นเอง เราก็ลงมาเลื่อนหาดูเลย ก็จะขึ้นโชว์มาว่า Xbox Wireless Controller นะครับ เราก็กดไปเลย จากนั้นตัวจอยก็จะสั่นแล้วก็ค้างที่ไฟสีม่วงนะครับสำหรับในฝั่ง iOS นะครับผม ในส่วนของตัวเกมนะครับ Genshin Impact สามารถเล่นได้นะครับผม ดีใจด้วย iOS เล่นได้นะครับ ในส่วนของ Genshin อ่ะ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่า Apple Arcade เล่นได้นะครับผมสามารถเล่นได้เช่นกัน พอเราเข้ามาที่ตัวเกมแล้วนะครับ เราก็วิ่งหนีก่อนครับ รู้สึกว่าเราจะโดนตามครับ โอเคครับ พอเราเข้ามาในเกมนะครับ หลังจากที่ผมวิ่งหนีตายไป เราก็จะมาลองใช้จอยกันดีกว่านะครับ เราก็ไปที่ตั้งค่านะครับผม อ่า แล้วก็มาเปลี่ยนประเภทการควบคุมของเรานะครับ เป็น controller ครับ พอหลังจากนี้นะครับ ตัวจอยก็จะใช้งานได้แล้ว และสามารถใช้ปุ่มตามที่โชว์กับตัวเกมได้เลยนะครับ นี่กดกลับนะครับ กด B บังคับเลื่อนได้หมด เราสามารถมาที่ปุ่มบังคับนะครับ แล้วก็ลองปรับตามชอบดูก็ได้นะครับ ตอนนี้จะโชว์เป็นคล้ายๆลักษณะของ Xbox นะครับ ก็จะมีบอกรายละเอียดเลยว่าตรงไหนใช้ทำอะไรนะครับ เหมือนกันเลย นี่ A B X Y เหมือนกันเลย ถ้ากด A ผมก็จะกระโดด กด อาร์ ที นะครับ นี่ฟ้าบ ก็วิ่งเร็วครับผม กด R นั่นเอง แล้วก็เก็บของครับ นี่ได้ เปลี่ยนตัวนะครับ เขาให้ใช้ D-pad เราก็กดเปลี่ยนเลยปั๊บนี่แอมเบอร์มาแล้ว ใช้ท่าไม้ตายนะครับ ulti ulti นี่ นี่ เปิด ulti ครับนี่ ผมเอาตัวละครหลักผมมาแล้ว Genshin จะไม่มีระบบสั่นมานะครับทำให้ตัวจอยมันไม่สั่นนะ ใครที่อยากให้ Genshin สั่นไม่สั่นนะครับผมสำหรับ Genshin อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับกับการเชื่อมต่อกับ iOS นะครับ ยังไงก็ลองไปโหลดโหลดมาลองเล่นกันดูก่อนได้นะครับผม ผมลองใน Apple Arcade ส่วนใหญ่นะครับ เกมก็จะสามารถเล่นได้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวไปลองเล่นกับ PC ดูกันบ้างครับว่าเป็นยังไง ในส่วนของ PC นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้า PC กันแล้ว วิธีการเชื่อมต่อของตัวจอยเข้ากับ PC นะครับ มี สาม วิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ โดยใช้สาย ยู เอส บี นะครับผม ถ้าอันนี้เสียบปุ๊บ ก็จะ Connect เข้าเกมได้เลย อันนี้ก็ง่ายดี วิธีที่สองนะครับผมเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธนั่นเอง เป็นแบบ X Input นะครับผม วิธีเชื่อมต่อนะครับ ก็กดปุ่มเดียวกันกับ Apple เลยก็คือกดปุ่ม A กดปุ่ม Home ค้างไว้นะครับ จากนั้นไฟจะกระพริบนะครับ ไปที่ PC ของเรา เปิดบลูทูธขึ้นมานะครับ อ่า เพิ่มอุปกรณ์บลูทูธ แล้วเราก็ลองหานะครับว่าอุปกรณ์ของเราเป็นตัวไหนนั่นเองอ่า จะขึ้นมาเป็น Xbox Wireless Controller นะครับ ก็เชื่อมต่อได้เลย ตัวจอยจะสั่นนะครับ และเราก็ลองเข้าเกมดูกันได้เลย ที่เกมที่ผมจะทดสอบนะครับ ผมยังเล่นไม่จบสักที นั่นก็คือ Kena Bridge of Spirit นะครับผม ซึ่งเป็นเกมที่รองรับกับตัวจอยนั่นเอง และก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับกับ Kena นะครับผม อันนี้เราก็มาทดสอบกันดีกว่าว่าใช้จอยแล้วมันจะเป็นยังไงครับ อันนี้เชื่อมต่อแบบบลูทูธอยู่นะครับ ก็สามารถควบคุมได้นะครับผม นี่ อุ๊บ อุ๊บ นี่กดนะครับ อุ๊บ โอเค เดี๋ยวผมมาทดสอบดูนะครับว่าเมื่อเราเปลี่ยนไปเชื่อมต่อกับตัว ยู เอส บี แบบนี้เป็น สองจุดสี่ นะครับ ที่มีแยกจำหน่ายเนี่ย เก็บเข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง และมันเร็วต่างกันไหม เอาไปเปรียบเทียบวิดีโอคู่กันเลย จากที่เห็นนะครับตัว ยู เอส บี นะครับผมจะทำให้ตัวจอยสามารถเชื่อมต่อหรือส่งสัญญาณไปได้เร็วกว่าปกตินิดนึง อ่า มันรู้สึกได้นะโอเคครับ จากนั้นเราก็เปิด และแล้วก็เป็นอันช่วยหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยครับผม ใครอยากจะให้ผมทดสอบอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับ ยังไงก็ลองคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ถ่ายเพิ่มเติมให้อีกนั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับผมกับจอย Rocketeer บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลยล่ะครับผม ใครที่อยากได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยก็ลองไปเลือกซื้อเลือกชมกันดูได้นะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับใครชอบคลิปแบบนี้และอยากให้มีคลิปออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปนั่นเองสำหรับวันนี้ผมคิวิน VodUnPack ต้องลากันไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ครั้งถัดไปครับ สวัสดีครับ